นี่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับทุกคน ดูครับ ดูโล่งหูโล่งตากันเลยใช่ไหมล่ะ โอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดา ฝีมือแกไม่ทุเลาลงเลยครับ มาตรฐานจัด รีดสโลปให้เรียบร้อย สวยงามเลยครับ จากตอนแรกรกๆครับ ตอนนี้บูรณะใหม่แล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ครับ สวยๆเลย ยายกั้นน้ำบ่ให้เข้าสระบ่ กั้นน้ำบ่ให้เข้าสระบ่ครับ อ๋อ อ๋อ แล้วจะปล่อยน้ำบาดาลลงนี่บ่ อ๋อ ทุเรียนปลูกได้จักปีแล้วครับเนี่ย 6 เดือน หมดหลายแล้วบ่ หมดหลายแล้วบ่ โอ้ 40,000 แล้ว <laughs> มีน้ำเฮ็ดอิหยังก็ง่ายเลยนะครับ แม่น โอ้ เอาออกให้หมดเลย <laughs> ว้า มันบ่ย้านหน่อยเนาะ จะมื่นลงมันน่ะเนาะ โอ้ พอแล้วล่ะอาจารย์ <laughs> มันจะตกนะยาย โอ้ เฮ็ดอิหยังเสี่ยงๆเว้ย พอละลูกพี่ โอ้ เจ้า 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 หวาดเสียวเลยครับ ไป ส่ำนี้แหละพี่น้อง